คลิปนี้ครูลูกส้มจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแป้นจมูกง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีแว่นอันเก่าค่ะ ที่มีแป้นจมูกที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีแป้นจมูกอันใหม่ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ แล้วก็มีไขควงเล็กๆนะคะ แบบนี้ หัวไขควงเล็กๆเนี่ยก็จะใหญ่กว่าหัวปากกานิดหน่อย แล้วก็มีคีมค่ะ เอาไว้คีบนะคะ ถ้าใครไม่มีคีมแบบนี้นะคะ ก็ใช้แหนบแทนได้เลยค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยค่ะ
วิธีจับแว่นให้จับทั้งกรอบและเลนแบบนี้นะคะ อย่าจับเฉพาะเลนอย่างเดียวนะ เพราะอาจจะทำให้เลนของเราหลุดออกมาได้ค่ะ แล้วก็ให้เอาผ้าเช็ดแว่นนะคะ มารองที่เลนแบบนี้เลยนะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราไขพลาด จะได้ไม่โดนเลนเป็นรอยค่ะ สังเกตที่นิ้วครูลูกส้มนะคะ จะประคองก้านแป้นจมูกเอาไว้ค่ะ ป้องกันแป้นจมูกเบี้ยวการไขน็อตนะคะ ให้เราไขน็อตทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เพื่อคลายน็อตออกนะคะ จากนั้นใช้คีมค่ะ เอาน็อตมาคีบน็อตออกไปแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่มีคีมก็สามารถใช้แหนบแทนได้เลยนะคะ จากนั้นเราเอาซิลิโคนอันเก่าค่ะ ออกไปนะคะ แล้วก็เอาซิลิโคนอันใหม่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาเสียบเข้าไปที่ช่องแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้คีมนะคะ คีบน็อตอันใหม่มาใส่เข้าไปที่ช่องนี้เลยและก็ไขน็อตนะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ เพื่อให้น็อตของเราแน่นค่ะ ไข 2-3 ทีก็แน่นแล้ว นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว1ข้างเร็วมากๆเลย เรามาต่อกันที่ข้างที่2เลยนะคะ ครูลูกส้มจะทำแบบเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตที่มือครูลูกส้มนะ นิ้วครูลูกส้มอาจจะประคองที่ก้านแป้นจมูกตลอดเลย เพื่อป้องกันแป้นจมูกของเราไม่ให้เบี้ยวนะคะ ส่วนมือนะคะก็จะไขอย่างระวังแล้วก็เบามือมากที่สุดเลยค่ะ แต่ก็จะจับแว่นให้แน่นกระชับแล้วก็มั่นคงที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราไขพลาดค่ะ แว่นเนี่ยก็จะได้ไม่หลุดออกจากมือของเราค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ สองข้างเร็วมากๆเลย เช็คความเรียบร้อยสักนิดนึง
เปลี่ยนแป้นจมูกอันใหม่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆทำตามได้สบายมากๆเลยค่ะ ส่วนที่เราจับเลนนะคะ เราก็เอาไปล้างก่อนนะคะ เพื่อที่เลนจะได้กลับมาใสค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย บ๊ายบายค่ะ